สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครู วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง ตัวเราและสิ่งมีชีวิตรอบตัว หัวข้อแรกที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้คือ เรื่องส่วนต่างๆของร่างกายที่อยู่ภายนอก หรือที่เราเรียกกันว่าอวัยวะภายนอกนั่นเองนะคะ อวัยวะภายนอกคือส่วนต่างๆของร่างกายที่เรามองเห็นจากภายนอก เรามาดูกันนะคะว่าในบทเรียนของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นักเรียนเห็นอวัยวะอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ อวัยวะภายนอกที่เราสามารถมองเห็นได้ ก็จะมีหัว ตา หู จมูก ปาก หัวไหล่ แขน ขา ดังภาพที่นักเรียนเห็นเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำกันนะคะ คำแรก หัว นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ หัว อ่านว่า หออัวหัว คำที่สอง ตา อ่านว่า ตออาตา คำที่สาม หู อ่านว่า หออูหู คำที่สี่ จมูก อ่านว่า จออะจะ หอมออูกอมูก จะมูก คำที่ห้า ปาก อ่านว่า ปออากอ ปาก คำที่หก หัวไหล่ อ่านว่า หออัวหัว หอลอไอไหลไม่เอกไหล หัวไหล่ คำที่เจ็ด แขน อ่านว่า ขอแอนอ แขน คำที่แปด ขา อ่านว่า ขออาขา เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หัว ตา หู จมูก ปาก หัวไหล่ แขน ขา สิ่งเหล่านี้ที่เราสามารถมองเห็นจากภายนอก เราจะเรียกว่าอวัยวะภายนอกนะคะ นักเรียนทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า ส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกของร่างกายมีอะไรบ้าง แต่เอ๊ะ คุณครูอยากทราบว่า ส่วนต่างๆของร่างกายแต่ละส่วนของเราจะมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องแล้ว ร่างกายของเรามีส่วนต่างๆ หลายส่วนทั้งที่อยู่ภายนอกและภายในร่างกาย แต่ละส่วนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป และแต่ละส่วนจะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วยค่ะ ในวันนี้เราเรียนรู้เรื่อง อวัยวะภายนอกไปแล้ว ครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้อวัยวะภายในกันนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ เล่มหนาที่คุณครูแจกให้นะคะ คำถามคือ ส่วนต่างๆที่อยู่ภายนอกร่างกาย มีอะไรบ้าง พร้อมให้นักเรียนวาดรูปและระบายสีมาให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาทางไลน์นะคะ คุณครูรอชมผลงานอยู่ค่ะ